เอาเลยครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านผมเดี๋ยวพบกับเกม State of Decay นะฮะมารับชมกันอีกครั้งนะผม ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยผมตอนนี้ก็คือซอมบี้ตีบ้านนะ <laughs> ผมจะเข้าเกมมาเป็นแบบเลยนะผมก็ซอมบี้ก็บุกแล้วนะฮะ <laughs> เดี๋ยววันนี้เรามาลุยกันต่อนะฮะมาดูว่าเราจะเป็นยังไงบ้างนะผม แล้วก็ผมต้องรักษาคนนี้สักนิด นึงเนี่ย
That was the last one.
สภาพนี่ดูไม่ได้เนี่ย แล้วก็เตรียมน้ำมันระเบิดไฟหลัง มาแล้วโอ้โห มาแล้ว <laughs> หลังผม มาแล้วครับผมงานใหญ่กำลังมาเยือนท่านโอ้โหหน้าหงายเลย <laughs> แล้วก็ตอนนี้เราตีบ้านแดงไป32หลังแล้วเหลือ36ไอเหลือประมาณ อีก4หลังใช่ไหมก็จะมีตรงนี้
Watch out, Juggernaut!
นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะอุ๊ยอะไรวะตรงไหนวะ มานี่เลยมานี่เลยมาเนี่ย เราไปอีเกือบโดนเกือบโดนมาเนี่ย เอาสิ อะไรครับอะไรครับ <laughs> เราไม่จำเป็นต้องใช้วุธหรอกนี่ใช้อย่างนี้เลย แล้วก็มีดสั้นอันนี้แหละมั้ง น่าใช้ได้ดี โอ้โหเก็บกันสบายเลย ซอมบี้มันก็จะถาโถมกันมาเรื่อยๆนะ จุดนี้เราไป เก็บโดนเก็บโดน เราไป เป็นไง นี่ไง นี่ไง นี่ไง
We are not going to let up!
<laughs> เราไปเรา ไป
Not for a moment!
โอ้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 มันเยอะมันเยอะมันเยอะจัดการเลยเพื่อน เอาที่เอาที่ไปโลเหรอไปโลแล้วไงอ่ะไปโลแล้วไงอ่ะเพื่อนเราสับยับอะครับ แล้วไปอยู่แหลงนอกวะเนี่ย มาเนี่ย โอ้โหต้องช่วยจนได้ ลงไป นั่นแน่นั่นแน่จะบัดจับเชียว มานี่เลยมานี่เลย มานี่เลย มานี่ นี่ไง นี่ไงนี่ไงมีดไม่ต้องมีดไม่ต้อง อาวุธแบบอาวุธไอ้นี่ มีดพกไม่ต้องใช้มีดไอ้นี่พอมีดพกพอนะนี่โคตรเท่ มาเลยมาเลยมาเลย มาดิ นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่ ไม่
Careful. I see a screamer.
เรียบร้อยเนี่ย มานี่เลยอุ้ยอุ้ยโดดจนได้ นี่จับรวบอุ้ยรวบไม่ได้ว่ะเดี๋ยวนะ โอ้โห ผมว่าผมต้องย้ายแล้วว่ะเฮ้ยลงไป อย่าเพิ่งโอ้โหเกือบโดนตบแน่ไม่ได้ โอ้ยซอมบี้มาตบพื้นเลยว่ะ เราจะเจ็บไม่ได้ด้วย ทิ้งหลบก่อน โอ้ยชีวิต เคลียร์แล้วมั้ง เดี๋ยวเราไปตีบ้านแดงตรงนี้กันนะฮะที่ผมมาร์กไว้นะครับผม เดี๋ยวเราใช้อาวุธที่เรามีนะ <laughs> มาดิมาดิมาดิจัดการเลยเพื่อน บาเลตอะ นี่ไงหมวกกันน็อกแตกครับ โอ้โหโคตรโหดเลยว่ะ ยิงกันลั่นเลยอะยังโหด มานี่นี่ไง หลบหลบครับ มานี่เลย มานี่ผลักไปโอ้โหเพื่อนมันยิงยับเลยอะผมไม่ทันได้ทำอะไรเลย เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราเตรียมระเบิดอันนี้ไปนะผม แล้วก็
Keep your chins up. We can do this!
ระเบิดไฟนะ แล้วก็ระเบิดอันนี้เนาะ ของเท่านี้ก็น่าจะเพียงพอนะ ลงไป อุ้ยเกือบโดนเกือบโดน อะไรก็นักหนาทำไมตามเราวะเนี่ย ยังไงยังไง ยังไม่จบใช่ไหม เรียบร้อยผม
Another day, another zombie attack, huh?
เคลียร์นะ โหตรงนี้2ตัว เรียบร้อย ไปเดี๋ยวเราไปเคลียร์ตรงนี้กันนะ ไปดูที่ว่ามีอะไรบ้าง ปึ๊บ ไปเลย อันนี้ผมอัปเกรดนะผมไปซื้อ จาก trader มานะผม trader ที่มาตามทางนะผมก็เลยซื้อมามันมีที่อัพพอดีนะผม ก็เลยจัดมาสักหนึ่งอันนะฮะ มีน้องบอกว่าให้ผมสร้างอะไรสักอย่างนะที่มันช่วยลดทรัพยากรนะผมก็ ผมรู้นะว่ามันสร้างได้นะผมแต่ว่า <laughs> ผมอยากได้พวก ไอ้นี่นะผมก็เลยแบบว่าไม่ได้สร้างนะฮะขออภัยจริงๆแต่ว่าเดี๋ยวเราย้ายเมืองเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปสร้างกันแล้วกันนะฮะจะได้แบบว่า ยังไงดี จะได้แบบมีของใช้บ้างแล้วกันนะฮะ มันจะได้ประหยัดทรัพยากรก็ได้นะฮะ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราไปตรงนั้นก่อน ใกล้ถึงแล้วผมตรงนี้นะ บริเวณใกล้ๆนี่เลย นะครับเอาเลยโอเคเดี๋ยวเราจะไปเดี๋ยว หามุมเข้าดีๆหน่อยตรงนี้เข้าได้ไหม ได้อยู่แล้วมั้ง โดดไปเลยโอ้โห
That isn't good.
เอา โทษทีเพื่อนเลย มันแม่นไปหน่อยว่ะ ไปโดนเหยียบ แล้วรถผมก็จะพังอะดิประเด็น โอเค เดี๋ยวเราเปิดไฟนะ
I should be careful of plague zombies around here.
ส่องนะผมว่ามันอยู่ที่ไหน ไม่ได้เปิดไฟเพราะว่าอะไรนะเปิดไฟเพราะส่องเฉยๆนะว่าจุดหัวใจมันอยู่ไหน เราจะได้แบบว่ามาร์คถูกนะผม โอเคอยู่ตรงนี้นะประตูนี้เยี่ยม โอเคลงไป
Well, this place is just awful.
ระเบิดที่เราต้องใช้ก็คือระเบิดนี้ วางเลย
I only have one left.
ไปแล้วจ้ะอุ้ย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 หน้า ไง
That really hurt it.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลงไปลงไป <laughs> โดนระเบิดตีแรงระเบิด ชีวิต ขึ้นก่อนขึ้นหลังรถก่อน เรามีระเบิดไฟอยู่ลูกหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองปาไป
Fire in the hole!
เรียบร้อย โคตรเท่ แล้วไม่ออกมาข้างนอกด้วยอุ้ยเดี๋ยวรถพัง โอ้โหแล้วมา เกาะรถทำไมวะเนี่ย
I think it's almost down.
เดี๋ยวรถผมพังกันดิ ต้องกิ้งหลบเลย โอ้โห มีระเบิดวางอยู่นะก็คืออันนี้อุ้ยยังเจ็บเหรอ โอ้โห ยังเก็บอีกแฮะ เอาดิเหยียบดิเหยียบเพื่อนเหยียบดิ เหยียบเลย ไม่เหยียบเหรอโอ้โหตายละ ไม่เหยียบอ่ะเพื่อน โอ้โหทำไมไม่เหยียบกันนี่
This plague heart can't hurt us anymore.
เรียบร้อย เคลียร์นะผม เคลียร์ง่ายอยู่นะตรงนี้เดี๋ยวผมจะต้องพาซอมบี้อ้อมตรงนี้นะ มันเป็นสูตรนะครับสูตรพารัด
Behalf of the entire network, I am asking for this war of words to stop.
มานี่เลย มานี่เลย
We may disagree with Red Talon on the approach, but we are united in our goal.
มันต้องไปเอาของด้านใน ด้วย แล้วมันอยู่เต็มบ้านไปหมดเลยซอมบี้
Humanity must go on,
โอ้โห
and that takes all of us,
โอ้โหอยู่กันแบบเต็มมาก
working together.
ออกไป โอ้ยชีวิตเอาไปเลย โอ้โหต้องพาล่อทางนี้ครับ ต้องพาล่อทางนี้ เร็วๆเข้า โอ้โหอาจจะมึนๆหน่อยนะเพื่อนๆ โอเคได้ละ สวยงาม เก็บดิเก็บไม่ได้อีกโอ้โหซอมบี้เยอะว่ะ โอ้ยชีวิต ที่จะเก็บอะไรก็ลำบากลำบนจริงๆยังมีให้ในเหรอ ถามจริงอุ้ยอุ้ย อือหืออือหือ ไม่จบไม่สิ้นนะ เคลียร์ยัง นี่ไงโอ้โหกระเด้งซอมบี้กระเด้งได้ โอเค เคลียร์ไหม จะเก็บของอือหืออือหืออือหือ อืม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  อืมยังไงยังไงครับยังไงครับนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้โอ้ ยังไม่จบอีกยังไม่จบอีก โอเคเก็บไม้หมด ระเบิดแล้วก็ไม้นี่สวยมานี่เลย นี่ไงได้น้ำมันมาด้วย ไปเลยขึ้นรถ แย่แล้ว กรอบประตู โอ้ยอย่ารถพัง โอ้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> อย่ารถผมเจ๊ง โอเคเรียบร้อยแล้วผมตอนนี้เดี๋ยวเรากลับไปที่ เอาโพสของเรานะ ไปเตรียมตัวหน่อย เอาโพสของเราอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เอ้ยเอาโพสเราอยู่ตรงนี้เดี๋ยวไปผิดทางต้องย้อนกลับ ไป let's go เราเหลือของไม่มากแล้วผมตอนนี้ก็คือ ของเราก็ใกล้จะหมดเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราเก็บของก่อนแล้วกัน เก็บไปแล้วต้องเอาน้ำมันมาเติมนะครับผมเดี๋ยวเติมน้ำมันแป๊บ ซอมบี้ก็มาพึบเลย มันมาตามเสียงรถเรา ค่อยๆวิ่งหย่อๆไปนะผม มีน้องถามว่า ผมเดินยังไงผมเดินไม่เป็นนะฮะ ไม่ใช่ว่าผมรู้นะคือผมเดินไม่เป็น ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันกดเดินยังไงนะ ใครรู้ก็บอกผมทีแล้วกันนะฮะ โอเคเอามาซ่อมสัก2กล่อง ซ่อมไป ต้องซ่อมให้มันสุดๆไปเลยแล้วคันนี้ เอาบักแดก ผมต้องออกไปเกมก่อนครับผม ดู รถผมนะผมมันจะลอยไปทางอื่น มันติดเข้าไปใน แทรกซึมไปในเนี้ย เอ้ยขับได้อยู่ไม่พัง โอเคไป <laughs> บักทีไร รถครับจะหายทุกทีแล้วผม แล้วตอนนี้คือผมไม่รู้นะว่าบ้านแดงหลังต่อไปอยู่ตรงไหนนะ และตอนนี้คือเราไม่รู้เลยนะว่า จะทำอย่างไรต่อดีนะครับ ได้ตั้งแต่ ขับรถ หาบ้านแดงหลังต่อไป โอ้โหแล้วจะไปหาที่ไหนล่ะครับงานนี้ หาให้ตายเถอะ เอ้า ออกได้อยู่ ตกใจเลยนึกว่าโอ้โหซอมบี้กระเด็น <laughs> ตรงนี้ไม่น่าจะมีนะ ไม่น่าจะมีนะครับผม เพราะดูแล้วก็คือเราเคลียร์ไปค่อนข้างเยอะแล้ว หลังนี้ก็ไม่น่าจะมี เฮ้ยรถติดบั๊ก เฮ้ยเพื่อนรถติดบั๊กเฮ้ยออก
Heart is poison.
มาเดี๋ยว <laughs> โอ้โห เดือดครับผมบอกเลยว่างานนี้เดือดเอาดิอุ้ยอุ้ย
The armor's gone!
อุ้ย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 พี่จังเพื่อนโอ้โห มานี่เลย โอ้ยติดเชื้อ
I have to slow down.
โอเคแ ป๊บนึงพี่จังโอ้ยอุ้ยเอาไปเลยโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวตาย
I'm just about.
โอเค ลงไป อุ้ยเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยลุก งานใหญ่ บอกเลยว่างานใหญ่ครับผมจังหวะนี้ อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง เอาไปของขวัญ ของฝากนะครับ ไม่เข้าโอ้ยซ่อมไม่ได้ว่ะ โอ้ย เดี๋ยว เอา ไป
Like that.
โอ้โหแล้วท็อฟฟี่มันลอยขึ้นข้างบน ไม่ได้ละเดี๋ยวผมต้องดิดออกว่ะจริงๆโอ้ย มันอยู่บ่ได้ เอาแล้วรถผมหาย
Maybe we're not gonna die after all.
อยู่ข้างหน้านู่น เราต้องไปรักษาตัวเองเนี่ย โอ้ยชีวิต จู่ๆรถมันก็เข้าไปในซอกหินเนี่ย โอ้โหเอาไงดีวะ มานี่เลย สวย ไปค่อยๆเดินค่อยๆเดินซ่อม รีบซ่อมให้ไวแล้วก็รีบไปรักษาตัวเองนะ <laughs> โอ้ยชีวิตเนาะชีวิต เดี๋ยวนะ เราต้องไปตรงนี้นะ ไปให้ไวเลยครับผมก่อนจะหมดเวลา ไม่ได้นะเราไม่ดิดออกคือตายนะผมบอกเลย ไม่ได้เลยนะฮะ วางใจไม่ได้เลย นิดเดียวนี่คือแบบเปลี่ยนชีวิตได้ เลี้ยวผิดชีวิตเปลี่ยนจริงๆนะฮะ นี่คืออุบัติเหตุที่สามารถเกิดขึ้นได้จริงนะ และใช้ได้จริงในเกมเหมือนกัน
If you need something, we've got stuff to trade.
เลี้ยว ผิดชีวิตเปลี่ยน
Stop on by.
มี trader มาผมเดี๋ยวไปดูของหน่อยว่า trader มีอะไรบ้าง โอเค รักษาตัวเองที่ดีนะฮะตอนนี้ แล้วก็ทำการเปลี่ยนตัวละครนะผม <laughs> ไม่ไหวจ้า เอาคนนี้มาเล่นแทน ปืนเขาก็ไม่เก็บเสียงนะ เราสามารถให้เก็บเสียงได้นะผม ปืนโคตรลั่นนะจริงๆ แต่ว่าทั้งมันแล้วกัน ป่ะ
That was noisy.
กระแทกทีนี่คือซอมบี้รู้เรื่องเลย มีตรงนี้ผมก็ไม่ยากเลย ซอมบี้กระเด็นไปโคตรไกลเลย เดี๋ยวเราไปตรง mark ที่เรา mark ไว้นะ ตรงนั้นข้างหน้า 900 เมตร ได้อยู่แหละนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะไม่ค่อยตัดแล้วกันนะ ผมจะชิวๆไปก่อนแล้วกันเนาะ ระหว่างนี้ แล้วก็ดูทีว่าเดี๋ยว24 นาทีนะ เราไม่สามารถที่จะสุ่มบ้านแดง เฮ้ยผมเจอละ บ้านแดง เอาละ เราได้เจออีกหลังหนึ่งละ เดี๋ยวเราจะไปเคลียร์นะผมหลังนี้ ไปเอาของก่อน เอาของก่อน เอาของเล่นสักนิดนึง เจอจนได้นะ โอ้โห ทีนี้ล่ะ มันแน่ๆ เจอของแบบนี้ แม่ เอาอะไรดีนะ จะเอาอะไรเล่นกับมันดี มันก็มีปืนไฟนะผมที่เอาไว้ใช้ได้นะ เดี๋ยวผมจะลองเล่นปืนไฟแล้วกัน ลองไหม เดี๋ยวเอาของที่เรามีก่อนตอนนี้ ของที่เรามีก็คือมีอันนี้เนาะ แล้วก็นี้ แล้วก็ระเบิดวางมีไหม ไม่น่าจะมีแล้วนะผม โอเค แล้วก็อย่าเอาปืนไฟไป ปืนไฟ เอาศูนย์ออกก่อน
Red Talon has a job for you,
มี quest มานะ เซิร์ฟเวอร์นี้
and we repay favors. This request does have a deadline.
ปืนไฟอยู่ไหน อยู่ด้านล่างสุด อันนี้นะ กระสุนมีน้อยมากเลย โอเค ยังมีชุดหนึ่ง แจ่มเลย มา เดี๋ยวลองมาใช้ดูผม เอาไปใช้งานดู มันแน่ๆ ไม่ต้องห่วงนะผมรับประกันความมัน ไฟจะแบบว่าจะกระหน่ำไฟให้ดูเลยนะครับผม ว่ามันร้อนแรงแค่ไหน ความร้อนแรงนี้ เกิดขึ้นที่ใด ก็คือเกิดขึ้นตรงนี้เนี่ย นี่แหละนะผม <laughs> นี่ตรงนี้ ตรงนี้ บนนี้เลย เอาละดิฟอย่างเท่ เปิดไฟด้วย ส่
Having a plague heart move in must really fuck up property values.
องดูนะว่ามันอยู่ตรงไหน ผมว่าอยู่ตรงนี้ว่ะ ผมว่าอยู่ในรูนี้ว่ะ อยู่ไหม มันมองไม่เห็นนะผม หรือว่าอยู่ตรงริมนี้ ริมนี้ก็มองไม่เห็น ต้องเอาไฟสาดส่องเข้าไปแน่ตรงนี้ไม่มี อู้รถผมจะพังว่ะ เดี๋ยวผมต้องลงไปดูเองว่ะ มันมองไม่เห็น อันนี้มองไม่เห็นจริง ไป
How'd I get this job again?
อ๋อ อยู่รูนี้จริงด้วย โอเค กระจกเล็กนะ ก็คือกระจกใบเล็กนะผม กระจกใบนี้ เดี๋ยว ซอมบี้เยอะมาก เยอะมาก เยอะจริง โห คนนี้ไม่มียาวิ่งด้วย แย่เลย ลงไป โอเค เผาก่อน ลูกหนึ่ง จะได้ใช้หรือเปล่าระเบิดไฟผมยังไม่แน่ใจเลยเนี่ย อุ้ย โอ้โห โดดมาผิดเหลี่ยม รู้เรื่องเลย
I need a breather.
เดี๋ยว โอเค ค่อยๆใจเย็น ออกไป ติด โอ้ย
That sure left a mark.
<laughs> ออกไป <laughs> ตรงนี้โดดไม่ได้ ตรงนี้โดดไม่ได้ โดดไปแย่แน่ เดี๋ยว ออกไป สวย ค่อยๆค่อยๆเลี้ยง stamina ตัวเอง เจองานหนักไปเมื่อกี้นี่ เอาละ ทีนี้ผมก็จะเอา ผมจะขึ้นตรงนี้นะ รถจอดผิดมุมด้วย เดี๋ยวรอโหลดไอ้นี่ก่อน เลือดตัวเองก่อนแป๊บนึง โอเค เฮ้ย ติดบั๊ก เฮ้ย ติดบั๊ก เฮ้ย ติดบั๊ก โอ้โห <laughs> ลงผิดชีวิตเปลี่ยน เอาละทีนี้แล้วก็เข้าไปครับผม มานี่เลย โอ้ยเดี๋ยว จะกระหน่ำทีนึงออกไป ลงไป โอ้โห ตาย ออก จุกลำบากมากเลย ห้องนี้ จริง จุกลำบาก ขึ้นรถก่อน ไม่ไหว reload stamina ก่อน ให้เต็มนะฮะ ปึ๊บ ไป ขึ้น อึ๊บ ออกกระจก เอาละ เฮ้ย สวย โอ้ย ไอ้นี่เอาหัวมารับเฉยเลย โดนตัวผมเลยเนี่ย โอ้ย ยังไงวะเนี่ย อย่าไฟมาติดกันแน่ หลบไป โอเค หลบไป อย่าไปยุ่ง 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 อย่าไปยุ่งกับผม ผมไม่เกี่ยว โอ้ย ผมไม่เกี่ยว
Almost out.
โอ้ย ไฟไหม้ตัวเองอีก เผา กระหน่ำรัวๆเลย
Don't let up now!
แตกแน่ๆ ไม่ต้องห่วง หมดนะผม reload โอเค อุ้ย ไอ้นี่ก็ตบเก่ง โอเค ไปหลบไป โอ้ย เหนื่อยชิบเป่งเลย ไม่ยอมแตกสักทีนะฮะ เอาละเข้าไปอยู่มุมเดิมครับผม มุมเดิมที่แล้วมา โอเคสวย โอ้โห
I should reload.
เดี๋ยว โอ้ยกระสุนหมดแป๊บนึง คือรถโอ้ยกระสุนหมด ต้องมานั่ง reload กันในตรงเนี้ย เอายัดเข้าไปยัดเข้าไป <laughs> สับให้ยิก สวย
I hope you can hear this.
ทีนี้เรา ไปต่อละ เดี๋ยวเข้าไป ชิงหลบชิงหลบ โอเคทีนึงแล้วก็ชิงหลบออก สวยเก็บหน่อยนะผมตัวละคร โอเคสวย โอ้ย อะไรกันเนี่ย มันเยอะมันเยอะ เราไม่มีของเหลือแล้วว่ะจริงๆเพื่อนๆ เราต้องรักษาตัวเองแล้วตอนนี้ คือรถบักเปก็ดันมาอีกสายเปมาว่ะ โอเค สายเปมาว่าไงสายเป สายเปว่าไงสายเป
Bye-bye.
สายเปตบประตูผมไปแล้ว ขึ้นรถสวย โอ้ย
Be helpful. I picked them up while I was out.
เผาได้ป่าวะ ไหวป่าวะ กระสุนหมดแล้วอะ เผาได้ไหม
No more ammo here.
แต่ไม่แตกเลยฮะ โอ้โหแย่เลย มีทางเดียวคือต้องดิสออกนะผมเพื่อนๆ โอเค
Red Talon wants to recruit you for a mission.
เราดิสอ อกมาเรียบร้อยนะตอนนี้ก็ คือ
We'll make it worth your time.
เราเข้าไปทุบนะ 2-3 ที
This request does have a deadline.
ก็น่าจะได้เรื่องอยู่นะ แต่ว่าซอมบี้จะอยู่ด้านในกันเต็มเลยนะผมเพราะว่ามันรีใหม่นะรีใหม่แต่ว่าหัวใจแดงยังไม่รีนะฮะ
It's hurting! Don't let up now!
เราไป โอเคสวย เราไปโอ้โหซอมบี้มาปุ๊บเลยเดี๋ยว เราไป รีโหลดกระสุน อุ้ยไปโลเหรอ
It's not dead yet.
หรือไงอ่ะ ไม่น่าใช่นะ reload พร้อมแล้ว โอ้ยชีวิต ต้องระเบิดใหม่อะไรใหม่หมดเลยนะตอนนี้ อึบเข้าไปด้านใน
Reloading.
กระสุนหมดลงไปโอ้ยโอ้ยติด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 เฮ้ย โอ้ยชีวิต หลบไป <laughs> หลบไปเลยหลบไปเลย ขนาดรีใหม่แล้วเนี่ย ยิงยังไม่แตกเลย ซื้อหลังรถก่อน เทพลังงานก่อนอุ้ยติดแล้ววะ
Let's make this mag count, kiddos.
3 นัดสุดท้าย ผมว่าไม่รอดว่ะ3 นัดสุดท้ายอะ โคตรเยอะ โอเค ผมว่าผมต้องกลับบ้านก่อนวะ ของเราไม่เพียงพอต่อการอยู่อาศัยเนี่ยตอนนี้เราต้องกลับไปที่เอาโพสของเราก่อนนะผมโอเคผมคิดว่าอย่าพาหน้าเรามาลุยกันต่อดีกว่านะฮะเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับแล้วเจอกันนะครับ